โอ้ยอยู่แล้วพร้อมแร้วพร้อมมากแล้วนี่สายที่าแบบนี้มัะกีฬาแบบนี้ไหมปกติผมถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถดิฟกันนะผมแต่ว่าโอคัสไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยากอยากมาลองก็เน้นความเร็วอยู่ก็เน้นหน่อยครับผมแล้วบิวล่ะคะของบิวก็เออชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็เออที่ที่ภรรยาเขาก็มีสนับโกคาร์สแบบนี้เวลาตอนอยู่ชลบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ เว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่พร้อมครับถ้าไม่เกิด,ดอุบัติเหตุก่มีไม่มี <laughs> ไม่มีหรอกพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราในทีิไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงครับค <laughs> ือโอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ใ <laughs> <laughs> ช่ไ้มโอเคอ่าช่วงนี้ชอบอ่ากล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผม <laughs> ช่วงนี้บอกว่ากำลังอินกับกล้องฟิลม์มกับกับฟิล์มนะครับผม <laughs> น่าจะซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่ปาครับผม อย่างของบิวนี่คือคติประจําใจอะไรคะเออชอบก็จัดประหยัดทําไมครับแต่ก็รู้สึกคำนี้ใช้ใช้ใช้บ่อยไปแล้วก็ต้องประหยัดลงบ้างแต่ก็ต้องต้องต้องใช้ต้องช็อปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเออโอ้ใครจะอดใจไหวอะกล้าไม่เต็มเไหมครับตอนนี้เล่้งอะไรไปบ้างค่ะโอ้ช่วงนี้ก็เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับก็เน้นเป็นในทางแบบ ทีมบำรุงไซรัมนู่นนี่นั่นอะไรครับอ๋อแต่ทำบุญทนู่นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทางนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมีให้อวดทุกวันอาทิตย์ครับมีอ <laughs> ะนรทำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอันนี้ดีอะไรอ๋อช่วงนี้ต้องเก็บอ่าสต็อกฟิะะ <laughs> ล์มแะ้วเพราะราคามันขึ้นแล้วเก่งกำไรเว้ยอ๋อแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่าใช้กล้องฟิล์มอ๋อคือก็พกไปอ่าตอนเราไปอ่าคือเราเพิ่งมี world t o u กันนะแล้วก็ผมก็พกแบบว่า ก้องคอมแพกไปเพื่อจะถ่ายบอกว่าเก็บความทรงจำอะไรเงี้ยความทรงจำแกไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักแสดงในคินพอหลายคนก็เริ่มมีกล้องถือเป็นของตัวเองแล้วชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันเองานโปแรงขนาดนี้ถ้าอย่างที่คุณจักรพันธ์ชอบพูดครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับโปร11-11นี้แรงที่สุดแรงมากเลยแรงมากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อป กันให้มันๆเลยนะครับใช่แล้วก็สิบเอ็ดเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปกันก็รับรองว่าไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับมันถามถึงเรื่องที่พุ่งกับจากบัวทัวร์นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอยเหนื่อยว่าแต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลย สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอะ่ะรู้สึกว่าตอนมีเวอร์ทัวร์อยู่มันมันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทําในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่าคิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับครูเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันไม่แสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดเลยสนุกมากครับ จะต้องมีแบบต่อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะเอออ่านอนไม่รู้ครับอาจจะมีสิ่งเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่อปู้มีมีมีครับเยอะมากครับก็พวกพวกเราก็ก็อยากอยากอยากทำต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ใจอะไรบ้างครับโอ้ยอย่างแรกเลยก็ก็เป็นแฟนแฟนคลับครับที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ ทุกคนเนี่ยน่ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูม,มิใจในตัวทีมงานทุกคน<ม>แล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับคือผมประทับใจก็อย่างที่ที่ดูพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมทีมทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่ทีมผู้จัดหรือว่าทีมบิออนคาร์ของเราเองก็คือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่ทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทําให้มันออกมาดีให้ได้ เหมือนท่านนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองพักนิดนึงว่าเตรียมอะไรต่อใช่ก็เหมือนเหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็เออช่วงนี้พวกเราก็ลุยลุยสายงานลุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็เอออยากจะทําโปรเจกต์ใหม่ๆเหมือนกันครับแล้วงานเท้าดาวนี่อะไรยังไงบ้างเอ่ยที่หินกันมาอ๋ออันนั้นคือแบบวแค่แค่หินหินเฉยๆแล้วไม่อยากสปอยผมเอาไว้แค่นั้นก่อนเอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ ครับเอาไว้กันกันแต่องไม่บอใหญ่ลไม่บอกอะไรเลยไม่ได้จริงๆผมเพราะผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะครับขนาดมือว่ายใหญ่แค่ไหนเขางานในหองในหอในหอประมาณนี้หรือเปล่าเอาเซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนประมาณนี้ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่าสเปเชียลเลยนะส่งท้ายปีอืมอู้อ่า เอาเคยก็เป็นแบบช่วงเทศกาลนะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยเล็กน้อยจริงเล็กน้อยจริงแล้วจากหลังจากนี้นะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆดีกเยอะจากนี้อ่ะจากมีอะไรปะก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไป ต่างประเทศอีกทีหนึ่งับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้างแล้วก็เรายังมีโปรเจกต์ผมเรามีโปรเจกต์ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้พูดไม่ได้จริงไม่เบิ้ลพูดไม่ได้ดูพูดได้ไหมเขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดได้โอเคกันากมากันเนาะครับ โอเค can English. Right. <Okay. S 3> mm ึ้ดูเองกิดโอเคก็สำหรับงานวันนี้นะครับ 11. 1เอซลเฟสนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับแล้วก็มีโปรเจกต์ถัดไปจะมีอะไรผุดขึ้นใหม่กไหมก็สามารถรอติดตามได้ของทางเบีย c l ่าวเลยครับผม All right, guys! Don't forget to follow us on uh, Beyond Cloud social media channels. And for today, eleven eleven sale for Central and Robinson. Don't forget to come watch the live and have fun with us. As you can see, we're at a uh, go kart, so you can guess the activity. So um, please come and support us.